สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณลูกค้านะครับทุกคนนะครับมาพบกับรถ hatchback 5 ประตูนะฮะทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับไมล์นะฮะไม่ถึง 100,000 โลทั้ง 3 คันเลยนะฮะรถสวยมากๆนะครับเป็นรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะฮะมีคันหนึ่งนี่เพิ่งเข้าเมื่อวันซืนเลยนะยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับเดี๋ยวมีคันไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปนี้เลยนะครับคันแรกนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ 1.3 Hybrid ปี 2013 จด 2014 นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานซืนนี้เองนะครับสีดำสดๆร้อนๆเลยนะครับรถยังไม่ได้ทำการเก็บงานเลยนะฮะคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 325,000 บาทนะครับเป็น 2 ระบบนะฮะระบบน้ำมันเบนซินนะฮะแล้วก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับค่อนข้างที่จะประหยัดแล้วก็ safe มากนะครับสำหรับคันนี้นะไมล์อยู่ที่ 97,000 โลเท่านั้นนะครับสีดำสวยๆนะครับสีดำสวยๆเดิมๆเลยนะครับในส่วนของ ชุดกระจังหน้านะครับเป็นชุดโฉมแรกนะฮะโฉมแรกนะครับสวยๆนะครับ กระจังหน้าจะของรุ่นไฮบริดเนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นน้ำมันเบนซินปกตินะครับดีไซน์ของเขาจะออกโทนสีฟ้านะครับสีฟ้าอ่อนๆนะครับสวยงามนะครับไฟหน้าเดิมนะครับกระจังหน้าเดิมนะครับคันนี้ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่านะครับคันนี้นะทะเบียนนะครับไม่ได้เลขนี้นะครับทางเจ้าของเดิมขอคืนนะครับเดี๋ยวผมพาดูคร่าวๆนะครับสำหรับคันนี้นะติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับตัวไฮบริดนะฮะยางนะครับได้เป็นยาง กู๊ดเยียนะครับยางกู๊ดเยียนะครับปี 2000 ปีใหม่นะครับปี 2019 สัปดาห์ที่ 50 ปลายปีนะครับยางพร้อมใช้นะครับภายในเป็นเบาะผ้านะครับภายในเป็นเบาะผ้า นะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพาดูด้านในกันนะครับพวงมาลัยหนังแบบ multifunction นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคันนี้ นะมาดูเรือนไมล์กันสักนิดหนึ่งนะฮะเรือนไมล์กันสักนิดหนึ่ง นะครับคันนี้นะครับเรือนไมล์อยู่ที่ 97,000 โลนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกันนะครับเครื่องเงียบมากนะครับสตาร์ททีเดียวติด นะครับ ต้องปิดประตู อ่ะเห็นแล้วนะครับ 97,636 โลนะครับไมล์แท้รถปี 2013 จดปี 2014 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับแอร์ออโต้นะครับเครื่องเล่นวิทยุ CD เดิมแท้จากโรงงานนะฮะเสียบสาย AUX USB ได้หมดเลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์เป็นหนังนะครับในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับสภาพเบาะเดิมๆนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดรอยยับไม่มีนะครับเป็นเบาะผ้านะครับลายตารางหมากฮอตนะครับดีไซน์สวยงามนะครับเข้ากับรูปทรงคนนั่งนะครับค่อนข้างกว้างเลยเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะ มีไฟตัดหมอกมีระบบ Econ Mode นะครับประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงนะครับเบาะสามารถพับเก็บได้ นะครับเบาะสามารถพับได้เป็นแนวระนาบเดียวกันนะครับกับด้านหลัง นะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับมีถาดยางพลาสติกให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะก็หลุดมาเป็นคันที่2นะครับคันก่อนหน้านี้เป็นสีเขียวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ มีลูกค้ามาซื้อสดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับตัวน็อตนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะฮะสวยๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันว่าไม่เคยชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตัดต่อกลับสีนะครับทำเครื่องไม่มีแน่นอนนะครับรถทุกคันมีเล่ม นะครับ ได้นะครับได้ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะฮะเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดตัวไฮบริดนะครับ ชุดไฟท้ายเดิมนะฮะชุดไฟท้ายเดิมเป็นไฮบริดจะดีไซน์จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับดูสวยงาม มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับรุ่นเขานะครับเครื่องยนต์ 1,300 ซีซี นะครับเพิ่ง นะครับเข้าใหม่ คันนี้นะครับในส่วนของคลิปนี้เลยเป็นคลิปแรกเลยนะฮะเป็นคลิปแรกเลยนะเปิดตัวเลย นะครับโอ้ยขออภัยนะครับอ่ะ ดูในส่วนของ รถ hatchback ประตูขนาดเล็กกันบ้างนะฮะขนาดเล็กกันบ้างนะครับสำหรับ Suzuki Swift นะฮะ 1.2 GA นะครับคันนี้ปี 2017 นะครับ ราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับไมล์อยู่ที่ 51,000 โลนะครับสีเทาดำนะครับสีเทาดำนะครับสวยๆเลยนะครับกระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะฮะรังผึ้งแบบเกล็ดปลานะครับแบบเกล็ดปลานะ โลโก้ซูซูกินะครับไฟหน้าเดิมนะฮะใสๆแบบนี้เลยนะครับเป็น multi-reflector นะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับชุดโคมไฟดวงใหญ่ๆเลยนะฮะและในส่วนของยางนะฮะ จะได้เป็นยาง Bridgestone นะครับปี 2017 นะครับสัปดาห์ที่ 36 นะครับเป็นยางปลายปีนะน่าจะติดมากับตัวรถเลย นะครับดีไซน์นะฮะเหมาะกับสาวๆมากนะครับสำหรับคันนี้นะรูปโฉมนะฮะคล่องตัวกระทัดรัดขนาดเล็กนะครับเครื่องยนต์ 1,200 Eco Car นะฮะประหยัดน้ำมันวิ่งในตัวเมืองดีหาที่จอดรถง่ายนะครับสำหรับคันนี้ นะรถสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ รถนะครับสตาร์ทที่เดียวติดนะครับสวยงามนะครับอ่ะมาดูเรือนไมล์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับ 51,709 โลนะรถเข้าใหม่นะฮะรถเข้าใหม่นะพวงมาลัยหนังนะฮะพวงมาลัยหนังแบบ 3 ก้านนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะรุ่นนี้เป็นรุ่น standard นะฮะคอนโซลเป็นสีดำนะครับเครื่องเล่นยังเป็นตัววิทยุธรรมดาอยู่ นะฮะวิทยุ FM ธรรมดาอยู่นะครับแอร์อนาล็อกนะครับช่องชาร์จไฟ 1 ช่องด้านล่างเกียร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้นะครับเบาะนะเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำ นะฮะเบาะผ้าสีดำเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับเดิมแท้จากโรงงานเลยนะสภาพเบาะก็อยู่ประมาณ 90% นะเป็นรถเข้าใหม่นะเดี๋ยวเราต้องทำการ เก็บงานทำความสะอาดกันอีกนะครับสำหรับคันนี้แต่ว่าเราพามารีวิวชมรถเข้าใหม่กันก่อนนะฮะรถสวยมากนะรถสวยมากเดิมๆเลย body เดิมๆนะฮะ body เดิมๆนะรับประกันโครงสร้างนะครับไม่เคยชนหนักเหมือนเดิมนะครับเบาะพับได้นะแต่ว่าจะแตกต่างจาก Honda Jazz เล็กน้อยนะฮะ Honda Jazz จะพับเป็นระนาบยาวเลยนะ อันนี้ก็พับได้นะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับเป็น hatchback 5 ประตูขนาดเล็กนะฮะต้องบอกว่าขนาดเล็ก นะครับก็เหมาะกับสาวๆนะครับตัวเล็กๆนะหรือว่าใครที่อยากประหยัดพื้นที่การจอดรถนะครับคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะฮะเจอแล้ว โอเคนะฮะก็มาใหม่นะครับไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้นะ พื้นที่นะครับด้านหลังนะครับอาจจะไม่กว้างมากนะครับแต่ก็พอเก็บของได้นะพอเก็บของได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับตัวน็อตโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยแกะรอยไข นะครับเป็นรอยเดิมๆนะครับจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนทั้งหมดนะครับรถสวยมากนะครับโครงสร้างเดิม นะ ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับรถทุกคันจะต้องไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับ มาดูไฮไลท์นะครับไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับสำหรับ ประตูขนาดใหญ่นะครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี นะครับสำหรับ Toyota Avanza นะฮะ 1.5 ตัว G นะฮะตัวท็อปสุดปี 2019 นะครับคันนี้ท็อปสุดแล้วโฉม Minor Change นะฮะปีใหม่ล่าสุดณปัจจุบันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้สวยมากนะฮะสวยมากเหมือนลูกค้าออกรถป้ายแดงนะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ 21,000 โลเท่านั้นนะฮะ 21,000 โลเท่านั้นนะครับโฉมหน้าเขานะ ไฟหน้านะครับได้เป็นไฟ LED เรียบร้อยนะครับชุดโคมไฟเดิม นะครับไฟเลี้ยวนะครับต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะฮะไฟตัดหมอกมีให้ครบถ้วน นะครับดีไซน์นะครับโฉมหน้านะครับดูเข้ากับยุคสมัยนะปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะฮะ หน้าตาของรถคันนี้คล้ายๆนะเอาผาดกันเลยนะฮะคล้ายๆเอาผาดขนาดเล็ก นะฮะก็เป็นรถเก๋ง รถ hatchback 5 ประตูขนาดใหญ่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะเครื่องยนต์ 1,500 นะครับภายในนะฮะดีไซน์หรู นะครับครบครันนะครับสตาร์ททีเดียวติดเช่นเดิมนะฮะเดี๋ยวดูเรือนไมล์กันก่อนเลยนะครับคันนี้ 21,261 โลนะฮะเหมือนได้รถใหม่นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 495,000 บาทเท่านั้นนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับสามารถปรับเสียงลดเสียงเครื่องเล่นได้เป็นหน้าจอแบบ touch screen ทั้งหมดนะครับสวยมากแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้หัวเกียร์เป็นหนังนะครับฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะฮะเบาะใหม่ๆสวยๆเลยไม่มีรอยยับรอยฉีกขาดเลยนะแล้วก็ในส่วนของพรมกระดุมด้านล่างก็มาครบพร้อมหมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะและ เป็นรถ hatchback 5 ประตูขนาดใหญ่ไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะ เรามาดูด้านหลังนะครับ คันนี้มีตู้แอร์หลังให้นะฮะตู้แอร์หลังให้นะครับ มีไฟแยกส่วนมาให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ เบาะพับได้เช่นเดียวกันนะฮะเบาะพับได้เช่นเดียวกันนะ เป็นเบาะนั่งแบบ 3 แถวนะครับ เป็นเบาะนั่งแบบ 3 แถว นะครับ สวยมากพื้นที่เยอะนะฮะนั่งสบายนะครับ กว้างนะครับ แล้วก็มีแอร์แยกตู้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังมีช่องชาร์จไฟให้ด้วย 1 ช่อง นะครับ ช่องชาร์จไฟให้ด้วย 1 ช่องนะ ช่องเก็บของต่างๆ ครบเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ คันเดียวจบนะครับ ไปไหนไปกันไปทั้งครอบครัวนะครับ ด้านหลังก็ได้ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะฮะตัว G ท็อปสุดนะครับ ชุดไฟท้ายเดิมนะฮะสวยๆนะครับ ไฟ ทับทิมนะครับ ครบหมดนะครับ แล้วก็มีในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ ติดมากับตัวรถด้วยนะครับ ทะเบียนได้ทะเบียนนี้เลยนะ 7763 นะครับ ทะเบียนสวยมากนะ ด้านหลังนะฮะสวยงามเช่นเดียวกันนะฮะดูเลย นะครับรถใหม่ๆนะฮะไม่มีตำหนินะครับรถใหม่ๆไม่มีตำหนินะครับ เบาะพับได้นะครับเพิ่มพื้นที่การเก็บของ นะครับต่างๆได้ครบหมดเลยนะฮะเบาะพับได้หมด นะครับรถสวยมากนะสำหรับคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ที่อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ มีรถสวยๆ อย่างนี้ให้เลือกมากมายนะครับ มากกว่า 350 คันเลยนะฮะ รถบอดี้เดิมๆ ทั้งหมดนะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีขยับอย่างแน่นอนเรารับประกันโครงสร้างเช่นเดิม นะครับสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดกันอีกทีนะฮะ เริ่มกันที่ hatchback ขนาดกลางขวัญใจวัยรุ่นนะครับ Honda Jazz นะครับ 1.3 Hybrid ปี 2013 จด 2014 25,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ นะครับ เป็น Suzuki Swift นะครับ 1.2 299,000 บาทนะครับ ไอ สาว นะครับ ถึง 6,000 บาทเช่นเดียวกัน ราคาแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่เป็น hatchback ขนาดใหญ่ นะครับสำหรับ Toyota Avanza นะครับ 1.5 ตัว G ท็อปสุดนะครับ ปี 2019 ไมล์ 21,000 โลเท่านั้นนะครับ 495,000 บาทนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาท นะครับสำหรับใครที่สนใจทั้ง 3 รุ่น 3 นะครับ หรือว่าอยากสอบถามคันอื่นนะ โทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ